สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ อาหารเจ็ดชนิดที่ไม่ควรกินทุกวัน หนึ่ง อาหารกระป๋อง ถั่วและมะเขือเทศกระป๋องอาจดูไม่มีพิษภัยแต่จริงๆแล้วพวกมันมีสารเคมีอันตรายที่สามารถสร้างความเสียหายได้ในระยะยาวเนื่องจากตัวกระป๋องประกอบด้วยสาร บี พี เอ ซึ่งอาจทำให้เป็นโรคหัวใจและโรคอ้วน และโรคเบาหวาน สอง ผักตระกูลกะหล่ำปลี แม้ว่าผักคะน้าบรอกโคลีและกะหล่ำดอกจะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและสารอาหารอื่นๆ แต่การรับประทานอาหารผักเหล่านี้บ่อยเกินไปอาจทำให้เป็นโรค พร่องไทรอยด์ฮอร์โมน หากคุณขาดผักคะน้าไม่ได้ก็ลองนำมาปรุงสุกซะก่อน เนื่องจากจะช่วยลดสารที่ทำให้เกิดโรคคอพอกได้ สาม ปลาทูน่า ปลาทูน่ามีสารปรอทสูง ซึ่งอาจทำลายพัฒนาการของเด็กและกระตุ้นให้เกิดอาการโรคหัวใจวายในผู้ใหญ่ได้ ดังนั้นควรหันมา หันมารับประทานอาหาร ที่เป็นไลท์ทูน่าแทน เนื่องจากมีระดับสารปรอทต่ำ และควรรับประทานเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สี่ เนื้อสัตว์แปรรูป คนส่วนใหญ่นิยมทำแซนด์วิชเป็นอาหารกลางวัน แต่คุณอาจไม่ทราบถึงอันตรายเนื้อสัตว์แปรรูปมีสารก่อมะเร็ง ดังนั้นควรจำกัดการรับประทานอาหาร เนื้อสัตว์ที่ผ่านการแปรรูปต่างๆ เช่น รมควันและ เนื้อหมักเกลือ ห้า น้ำผลไม้ปั่น น้ำผลไม้ปั่นนั้นเต็มไปด้วยน้ำตาลทรายและ ควรจะเป็นอาหารมื้อพิเศษมากกว่าจะเป็นอาหารทดแทน ลองลดปริมาณผลไม้และเพิ่มผักให้มากขึ้นจะดีกว่า เนื่องจากจะช่วยลดการบริโภคน้ำตาลลงด้วย สำหรับวันนี้สวัสดี